ไม่ที่ผมก็มาทำก็ไม่ได้แต่ผมไม่ยุ่งกับเขา
เป็นข้างขวาอาจารย์
ทำก็ทำ
ขาเดินไม่ได้เลย
นี่ไปทำสักสามร้อยก็ดีนะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
ตรงเอวนะคะ
บ้านการสอบสวน
อ่ะเดินดูลงไหม
เรา แผลกดทับ
ดีไหม นั่งดูเออดีแล้วเช็คร่างกายดู
เชื่อ
ดียัง
เออบางคนเดินปอน
อ้าวหันหลังไปศูนย์ถึงร้อยร่างกายดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว มา อ้าวเดินดู ดีไหมดียัง อ้าวสัมภาษณ์หน่อยศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบค่ะมันยังย่อตรงเอว
อะไรนะ
ย่อตรงเอวไหมคะเอี้ยวตัวแล้วเจ็บอย่างนี้ค่ะ
เออมาสิมา
อาจารย์
หันหลังหันหลังเออ กอดอก เออ ง่ายเออ เดี๋ยวนะ ดียัง
มันยังแป๊บค่ะอาจารย์
แป๊บไปดีแล้วนี่จะได้เข้าที่
โอเคค่ะพี่
ดีไหมอ่ะ เออ
ประมาณค่ะ
ดีไหม
แปดสิบแปดสิบ
อ้าวแปดสิบก็ดีแล้วมาขอพรเราเป็นอะไร
โดนของอาจารย์
โดนของ
ทั้ง ซ้ายด้านซ้ายอ่ะ
ใครทำอะไรเรา
ไม่ทราบเลย
แล้วรู้ได้ไงว่าโดนของ
ไปเอาตะปูออกมา
อ๋อโอเค ก็ดีเราจะได้ไปสร้างบ้านเลยไง เออเสกมาได้เยอะจะได้เออ
ไปเอา ไปซื้อ
เอาตะปูไปสร้างบ้านเลยนะ
ตรงเอวเนี่ยอาจารย์
เออ ตะปูขาดแคลนอยู่นะเออ เอ้าดีแล้วไปทำบุญสักคนละสองร้อยนะวันไหนก็ได้นะเดินดูลงไหม
อาจารย์บอกว่าสาม อาจารย์บอกว่าสาม
คนละสามเออดีแล้วสามสามมันดีแล้วทำบุญที่วัดอ่ะเราจะได้บุญเยอะๆดีไหมลงยัง
แต่โรงพยาบาลเขาก็รักษาปัจจุบัน
ศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โรงพยาบาลเขารักษาตามอาการ
เอาตรงนี้หน่อย
มามา กอดอกเออ อ้าวเดินดู ลงไหม เออเอ้าหันไปดิศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เกือบร้อยมั้ง
เออเอามาขอพรดิพ่อร่ำรวยนู่น
เกือบร้อย
ไปขอพรพ่อร่ำรวยรวยรวยเยอะๆรวยเยอะๆเออ
มาเอาลูกมาสู่
เอามา ไปมา